สวัสดีค่ะ นานๆทีจะมานั่งพูดคนเดียวแบบนี้นะคะ แต่ว่าพูดในสิ่งที่มีสาระแล้วก็มีประโยชน์บอกเพื่อนเอาไว้ว่าใครที่เรามีโอกาสที่จะไปที่ร้านของเขาหรือว่าไปในกิจการของเขาเนี่ย ถ้าเราทำได้เราอยากจะมี โอกาสที่จะรีวิวให้กับเพื่อนนะคะ เพื่อเป็นการให้กำลังใจแล้วถืออยู่ในมือนี่คือหนมลา ขนมลาหนมลาถูกแล้วนะคะหนมลาจากร้านขนมลาป้าเทียนเทียนของเพื่อนปุ๊สุกัญญาอาชาลิตเพื่อนร่วมรุ่นมัธยมศึกษาตอนต้นศรีธรรมราชศึกษานะคะวันนี้เนี่ยอยากจะพาไป ดูบรรยากาศไปดูหน้าตาของขนม
เอ แบบ ชวนมันมากินหนมด้วยอ่ะ
ไป ลองทำมา อันนี้เป็นผลงานของ มืออาชีพเขาทำนะคะ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นผลงานของดิฉันเองนะคะ ซึ่งที่ทำมามันไม่ค่อยสวยแล้วผ่านมาหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ ก็ยังคงมีความกรอบอยู่ แล้วก็มีความหวานมันแบบพอดี ปีนี้แม้ว่างานเดือนสิบเราจะไม่ได้จัดอย่างเป็นทางการนะคะเนื่องจากภาวะโควิด สิบเก้า แต่เราก็ยังสามารถที่จะหาขนมประจำงานเดือนสิบกินได้เอกถ้าออกจากตัวเมืองบริเวณหัวถนนไปมุ่งหน้าไปประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตร ด้านซ้ายมือตรงข้ามกับวัดหมน ตำบลท่าเรือ อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชก็จะเห็นหนมลาป้าเทียนเนี่ยอยู่ติด ริมถนนซ้ายมือเลยนะคะ เขาก็จะลักษณ์ของเขาก็จะมีหลัก เป็นลักษณะคล้ายๆหลักกิโลใหญ่ๆและเขียนว่าบ้านหนมลาป้าเทียนนะคะ อยู่ตรงข้ามกับวัดหมน หาไม่ยากค่ะ